อันนี้โหมดเช็คนะครับ เช็คว่าครบ100หรือเปล่า อันนี้ครบ100นะครับ เดี๋ยวลองเอาพับมาดูใบหนึ่งว่าไม่ครบ100จะเป็นยังไง จะลองปี๊บๆนี้นะครับ ก็โหมดต่อไปนะครับเป็นฟรี ฟรีนี่จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ สมมุติว่าใส่แค่นี้ เครื่องจะไม่ร้องนะครับ ปล่อยออกมาเลยนะครับ ก็โหมด 8 สมมติว่าตั้ง 20 ใบ ก็ใส่ อันนี้คือ 20 ใบแล้วนะครับ ดึงออกไปใช้จ่ายได้เลยครับ อีกโหมดหนึ่งจะเป็น Add ตัวนี้ก็คือสะสมจำนวนนับมูลค่านะครับ ถ้าเราใส่ไปอีกมันก็จะ นับต่อจาก 100 ไปเรื่อยๆ 200 แล้วนะครับ 300 อันนี้ เป็นโหมด Add นะครับ UV ตัวนี้สามารถสั่งเพิ่มได้เป็นไฟ black light เอาไว้ตรวจ